ทุกคนคะ จะมาบอกว่า เดี๋ยวหนูจะไปไลฟ์ใน TikTok วันนี้มีไลฟ์ใน TikTok นะคะทุกคน มาคุยกันเยอะๆนะ สวัสดีค่ะทุกคน อีก5 นาทีหนูจะไปไลฟ์ TikTok นะคะ วันนี้หนูได้มาแล้วนะคะสำหรับเจนนี่คุกกี้ที่หนูสั่งมาจากฮ่องกง เดี๋ยวจะมา unbox ให้ทุกคน วันนี้แบบว่า ขอดูหน่อยสิว่ามัน เป็นยังไง มันเป็นยังไง กับไอ้คุกกี้เนี้ย ขอดูหน่อย ในที่สุด อันนี้ของพี่จี๊บ อันนี้ของพี่จี๊บค่ะ อ๋อ มันหน้าตาอย่างนี้ For Mix Butter Cookies S ได้มาแล้วนะคะสำหรับ เจนนี่คุกกี้เอยใด ที่ เรื่องลือ อร่อยไหม มีใครเคยกิน บ้างสรุปแจ็คกี้ซื้อเจนนี่ไหม ยังไม่ได้คุยกับแจ็คกี้ ยังไม่แกะด้วย เดี๋ยวเอาไปให้พี่จี๊บกินเป็นคนแรก โอเค ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอ กันในไลฟ์ TikTok นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอันแบบว่าจะมาฉีก ซองหาการ์ดแรกัน โอเคไหม มัดผมยังไง อย่างนี้ วันนี้หัวยุ่งมาก โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไลฟ์ TikTok นะคะ อีก3 นาที ตอนนี้หนูเพิ่งกลับมาถึงห้องนะคะ อันนี้ ได้ของมาเยอะเลย มาทุกคนตามมาคุยกับหนูใน TikTok ด้วยนะ หนูเหงา สระผมแล้วเมื่อคืน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะ ตามหาการ์ดแรกันในไลฟ์โอเคไหม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเหมือนกัน เพราะว่า เซตที่ซื้อมาแบบว่าเป็นเซตใหม่ แมวอยู่นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันใน TikTok ไม่เจอหรอก งอน แล้วเอาเงินออกจาก TikTok ได้ยัง เอาออกได้แล้ว มีตังกินขนมแล้วจ้ะ โอเคค่ะทุกคน ไปเจอกันในไลฟ์ TikTok พิมมาไปเข้าเลยเร็วๆ เดี๋ยวไปเข้าตอนนี้แหละ เจอกันค่ะ